สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC บอสโจ FC น้องอุ๋งอิ๋งอีหล่าน้อยของเฮานะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ JO1 Official นะครับ หายใจเข้าหายใจออกนะครับ ก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับ อีหล่าน้อยนะครับ เดินทางไปที่อำเภอภูสิงห์นะครับ เดินทางไปกับทีมงานรถตู้นะครับ มื้อนี้มีพ่อเอกนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บ่าวโทนนะครับ ไปนำกันนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดหนองคูนะครับ เดินทางไปนะครับ ซึ่งไปถึงนะครับ ไปถึงที่ศูนย์นะครับ เพิ่นไปที่ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ หน่วยบริการภูสิงห์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หน่วยบริการนี่จะอยู่ติดชายแดนนะครับ ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ หน่วยบริการภูสิงห์นี่เพิ่นเป็นศูนย์อิหยังครับ เป็นศูนย์นะครับ สำหรับดูแลนะครับ คล้ายๆเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ ดูแลเด็กเล็กนะครับ แต่นี่เป็นศูนย์ที่ดูแลเด็กพิเศษนะครับ เด็กพิเศษยกตัวอย่างครับ จะมีหูหนวกนะครับ มีความผิดปกติทางร่างกายนะครับ เว้าบ่ได้นะครับ เป็นใบ้จั่งซี้ก็มีนะครับ คือเป็นเด็กพิเศษนะครับ เรียกว่าเด็กพิเศษเนาะครับเนาะ น้องเดินทางไปถึงก็มีคุณครูนะครับ ออกมาต้อนรับ เจ้าหน้าที่นะครับ ของทางศูนย์นะครับ ออกมาต้อนรับนะครับน้องนะครับ แต่ก็มีนะครับ มีพ่อแม่ผู้ปกครองครับ บางส่วนนะครับ ที่รู้ข่าวนะครับ ก็มารอต้อนรับนะครับ แต่บ่หลายนะครับ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนนะครับ เพิ่นเปลี่ยนมื้อมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบ่รู้ว่าสิมามื้อใดนะครับ บ่ได้แจ้งข่าวล่วงหน้านะครับ ก็คือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เวลาเพิ่นสิน้อยนะครับ เพราะว่าสิออกไปนั่นไปนี่ ไปเล่นคอนเสิร์ต ไปออกรายการทีวีนะครับ ก็เขาสิบ่มีเวลานะครับ มามอบนะครับ ก็เลยมื้อนี้ถือว่ามีเวลาว่างนะครับ ก็ได้เดินทางมามอบเงินนะครับ ซึ่งเงินมื้อนี้จำนวน 120,000 บาทนะครับ ก็เอามามอบให้หน่วยบริการภูสิงห์นะครับ ซึ่งเป็นเด็กพิเศษนะครับ ก็ผู้ชายเข้าครัวเห็นแล้วก็นะครับ เป็นบรรยากาศที่ เห็นแล้วน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เบิ่งแววตาแล้วก็โอ้โหนะครับ เพิ่นก็คือสิสงสารเด็กน้อยนะครับ อีหล่ามีจิตใจนะครับ อ่อนโยนนะครับ มีจิตใจดีนะครับ เพิ่นมองเด็กน้อยด้วยความดีใจนะครับ ที่ได้เดินทางมามอบนะครับ มอบเงินจำนวน 120,000 บาทให้ทางศูนย์นะครับ ก็สิได้ดูแลนะครับ เด็กในศูนย์ แล้วก็เงินส่วนหนึ่งสิเอาไปสร้างนะครับ สร้างเป็นอาคารนะครับ ปรับปรุงอาคารนะครับ เห็นคุณครูเพิ่นบอกว่าจะเอาไปปรับปรุงอาคารให้มันดีขึ้นนะครับ เป็นเงิน 120,000 บาทครับ ก็เงินที่ 120,000 บาทนี่มาจากไสนะครับ มาจากพี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่บริจาคเข้ามาบางส่วนนะครับ แล้วก็มีเงินที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้นำตุ๊กตาเอามาประมูลนะครับ เอาเงินนะครับ มาบริจาคให้ศูนย์นะครับ ก็ถือว่าน้องนี่ครับ มีเวลานะครับ มีเวลาหน่อยก็จริง แต่ว่าจิตใจดี จิตใจงามนะครับ พี่น้องนะครับ ทำบุญตลอดนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ก็สิไปทำบุญตลอดนะครับ ซึ่งการมามอบเงินในมื้อนี้นะครับ ก็ FC แฟนคลับก็บ่หลาย เพราะว่าเพิ่นบอกกะทันหันนะครับ บอกกะทันหันนะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิมีภารกิจหลายนะครับ หมายกำหนดการเพิ่นสิไปนี่คือสิบ่แน่นอนนะครับ คือสิไปนั่นไปนี่ก็บางทีก็เปลี่ยนกำหนดการนะครับ ก็สิประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าปกติถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไปไสนี่แฟนคลับ FC นี่สิหลายนะครับ คอยมาต้อนรับนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อนี้ผู้ชายเข้าครัวได้เห็นแววตาของน้องนะครับ น้องรู้สึก น้องมีความสุขนะครับ มีความสุขหลายที่ได้เฮ็ดบุญกับน้องๆนะครับ น้องๆในเด็กพิเศษนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สามารถนะครับ ที่ไปทำบุญนะครับ โดยการนำนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นทำเป็นโรงทานไปก็ได้นะครับ เป็นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆจั่งซี้ก็ได้นะครับ พี่น้องถ้าอยู่ใกล้เคียงก็เชิญนะครับ เชิญไปนะครับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ หน่วยบริการภูสิงห์นะครับ ก็สามารถเอาอาหารไปเลี้ยงน้องๆได้นะครับ ถือว่าทำบุญเฮ็ดบุญนำกันนะครับ ผมว่านี่บ่แม่นครั้งสุดท้ายดอก เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นต้องกลับมาอีกแน่นอนนะครับ เมื่อเห็นแววตาเด็กน้อยเนี่ยนะ เป็นที่น่าสงสารนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งอาจมีโอกาสเพิ่นก็อาจสิกลับมาแน่นอนนะครับ ฟังข่าวนะครับ ดูข่าวคราวของน้องนะครับ เพิ่นอาจสิแจ้งทีหลังอยู่ดอกนะ ผู้ชายเข้าครัวคิดว่าน้องต้องกลับมาอีก เพราะว่าเด็กน้อยที่ศูนย์นะครับ เป็นที่น่าสงสารนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการถ่ายรูปกับน้องนะครับ ถ่ายรูปกันนะครับ ทำพิธีมอบเงินนะครับ มอบเงินให้ทางคุณครูที่ดูแลศูนย์นะครับ ก็ลักษณะตึกตัวนี้ก็เบิ่งลักษณะอาคารนะครับ ก็เริ่มเหล็กเลิกก็เริ่มผุพัง หลังคาก็เริ่มนะครับ เหล็กเริ่มเข้าสนิมนะครับ เพิ่นก็จะนำเงินจำนวนนี้ไปนะครับ ไปปรับปรุงนะครับ ซ่อมแซม อันนี้มันที่ชำรุดนะครับ ก็จะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ จะได้ให้น้องๆเพิ่นอยู่สบายนะครับ ปลอดภัยนะครับ ศูนย์บริการศึกษาพิเศษหน่วยบริการภูสิงห์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้อง ถ้า FC น้องนะครับ FC หลายอยากทำบุญนะครับ ก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ หลังจากนี้น้องได้มอบเงินแล้ว น้องก็สิกลับไปนะครับ บ้านหนองคูนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพื่อไปรอนะครับ บอสโจนะครับ ช่วงบ่ายๆเพิ่นสิเดินทางเข้ามานะครับ รีวิวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สีเบเยอร์นะครับ ที่เข้ามานะครับ มารีวิวสีนะครับ ทาบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ส่วนตอนเย็นน้องก็สิเดินทางลงกรุงเทพฯ กรุงไทยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับอีหล่าน้อยเฮานะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ มื้อนี้นะครับ ผู้ชายเข้าครัวขอบคุณ FC แฟนคลับน้องหลายๆครับ ที่ร่วมทำบุญนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณแทนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พบกันใหม่นะครับ ตอนหน้านะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยว JO1 Official นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ